สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์และคณาสิงห์นะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสดมีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มที่คนโสดนะ สถานการณ์ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ Tower Strength ห้าถ้วย King of Pentacles แล้วก็ The Fool นะคะ โอเค นะสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณเนี่ยอยากคิดถึงใครบางคนในอดีต แต่คุณพยายามทำตัวเองให้เข้มแข็งนะคะ ให้คนอื่นมองว่า โอเค ฉันสบายดี ฉันโอเค ฉันสามารถ enjoy กับกิจกรรมอื่นๆ การทำงานนู่นนั่นนี่ แต่เก็บความเศร้านะคะ ความคิดถึงความโหยหา ห่วงหา อาวรณ์ใครบางคนในอดีตเอาไว้ในใจนะคะ ส่วนคนใหม่ๆจะมีเข้ามาไหมนะคะ ห้าเหรียญ Emperor Temperance นะคะ คนใหม่ๆมีเข้ามานะ แต่สำหรับคุณแล้วไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ คือคุณอาจจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับคนใหม่ที่เข้ามานะคะ แต่ใจยังคงคิดถึงนะคะ เป็นความเจ็บปวดของความรู้สึกที่ <coughs> ต้อง dealing ต้องเยียวยาใจตรงนั้น เราอยากที่จะเข้มแข็ง เราอยากที่จะยืนได้ด้วยตัวเราเองก่อนนะคะ ส่วนคนในใจคุณสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Devil Chariot หกถ้วยนะคะ High Priestess แล้วก็สี่ไม้เท้า คนคนนี้นะคะ เด่นมากๆเป็นชาวต่างชาตินะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วความสัมพันธ์ของเขานะคะ น่าจะกำลังคบใครบางคนอยู่ แต่ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะ เพราะเขาเองเนี่ย น่าจะอยู่กับความสัมพันธ์ที่มีความซับซ้อน เชิงซ้อน บุคคลที่สาม ความลับนะคะ หรือคนในความลับข้องเกี่ยวด้วยนะคะ ก็นะ ยังไม่โป๊ะแตกนะคะ ก็ประคับประคองความสัมพันธ์สับรางกันไปนะคะ ก็ยังไปได้ดีอยู่นะฝั่งเขา ส่วนเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ Page of Cups Queen of Swords Wheel of Fortune Hangman สำหรับเขาเขามองว่าทุกๆอย่างมันผ่านไปแล้ว นะคะ เขาค่อนข้างจะนิ่งนะ เขาเหมือนกับว่าตัวเอง ตัวเขาเองอะ เดินไปข้างหน้าแล้ว move on นะคะ โฟกัสไปข้างหน้านะ เหมือนจะไม่หันหลังกลับนะคะ แต่ก็ยังมีคุณอยู่ในความคิดบ้าง แต่มันเป็นความคิดที่อาจจะไม่ใช่เชิงบวกในลักษณะของการอยากกลับมาหรือทำทุกอย่างให้มันแฟร์กับคุณ หรือรับผิดชอบความรู้สึกของคุณ มันจะไม่ใช่ลักษณะนั้นนะคะ แล้วคุณคิดยังไง รู้สึกยังไงกับเขาบ้าง King of Wands แปดถ้วย พยายามตัดใจนะ คุณพยายามตัดใจ แต่ก็เพราะว่าบางครั้งคุณก็ยังมีความฝัน ฝันถึงเขานะคะ ฝันถึงเขาบ้าง ยังมีเขาโผล่เข้ามาในความคิดอยู่บ้าง มันก็เลยยิ่งทำให้คุณค่อนข้างจะดิ่งนะคะ หรือหดหู่เกี่ยวกับเขา มันเป็นความทรงจำหรือความรู้สึกที่คิดถึง คิดถึงแล้วมันเป็นเต็มไปด้วยความหดหู่ ความผิดหวังในสิ่งที่เขาเคยกระทำเอาไว้กับเรานั่นเองนะคะ สุดท้ายนะ บทสรุปนะคะ บทสรุป High Priestess นะคะ The Fool สองถ้วย คุณเองน่ะมีบางคนที่เขาแอบชอบคุณอยู่ด้วยนะคะ แอบมองคุณอยู่ แอบรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ แต่เขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวเองออกมานะคะ เขายังส่งความรู้สึกดีๆ หรือกำลังใจดีๆให้กับคุณอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ อยู่ที่คุณน่ะจะพร้อมเปิดใจมองเห็นคนคนนี้แล้วหรือยังนะคะ ให้ความรักนะ This could be the one คนใหม่ดูแล้วจะมีโอกาสมากๆเลยที่จะเป็นคนที่ใช่ ถ้าคุณเปิดใจ คนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายไป <coughs> นะคะ แต่ที่เหลืออยู่ที่คุณจะเปิดใจหรือเปล่านะคะ แค่นั้นเองเนาะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ มาดูไพ่ในฝั่งคุณนะ ห้าเหรียญ หกไม้เท้า King of Wands The Moon นะคะ แล้วก็ Ace of Wands นะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุไฟ ค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ หรือเป็นคนรักก็ตามนะ เอ่อ ได้แก่เมษสิงห์ หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ คุณรู้สึกว่าในช่วงนี้มันมีหลายๆอย่างที่ ที่คุณผิดหวังในตัวเขา หรือมีอะไรบางอย่างที่คุณคาดหวังในตัวเขา การวางแผนวางแผนการ การรอคอยบางอย่างจากเขา ที่น่าจะได้ในช่วงสัญญงสัญญาอะไรกันไว้แล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ย แต่มันกลับไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ หรือมันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณกับเขาเนี่ยมีการพูดคุยกันไว้นะคะ เราคาดหวังเอาไว้เยอะในก่อนหน้านี้ แต่ในช่วงเนี้ยมันดันผิดคาดนะคะ ผิดหวัง ผิด ผิดไปจากที่คิดเอาไว้ มีความหดหู่ มีความรู้สึกที่สถานการณ์บางอย่างที่มันผิดหวังนะคะ แล้วมีความเหงา เราจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาคนรักมากสักหน่อยนะคะ มากกว่าที่คนรักจะเข้าหาคุณ ฝั่งคนรักเป็นยังไงนะคะ แปดเหรียญ High Priestess นะคะ สิบถ้วย Page of Swords แล้วก็ Judgment ขอขยาย High Priestess นิดนึงนะคะ อืม โอเค สำหรับเขานะคะ สำหรับเขาแล้วเนี่ย ในช่วงเนี้ย ดูเขาจะมีงานเข้ามาเยอะ โปรเจกต์โน่นนั่นนี่นะคะ โฟกัสที่การงานเยอะ แต่ในที่ทำงานก็มีบางอย่างที่ดึงดูดใจเขา มองว่าอาจจะเป็นคนใหม่ๆ หรือเป็นความรู้สึกดีๆบางอย่างในเกี่ยวกับเรื่องการงานของเขานะคะ แต่เขาก็พยายามที่จะทำให้ตัวคุณสบายใจด้วยเหมือนกัน คือไม่อยากให้คุณสงสัย หรือไม่อยากให้คุณเนี่ยต้องมานั่งคิดเยอะคิดมาก หรือระแวงในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ เพราะเขารู้ว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องบอกคุณ วันหนึ่ง วันหนึ่งคุณก็จะต้องรู้ความจริง ซึ่งมองแล้วนะมันแค่เป็นความรู้สึกหวั่นไหว เป็นความรู้สึกดี แต่อาจจะไม่ได้มากถึงขั้นที่แบบจะไปตกหลุมรักคนคนนั้น หรือว่าแบบกลายเป็นรักสามเศร้า เขาเองก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นหรอกนะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง King of Cup นะคะ สี่เหรียญ เจ็ดถ้วย เขาก็รู้สึกได้เลยว่าคุณมีอะไรในใจ แต่คุณไม่พูดนะคะ และเขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกที่อ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟ อาจจะมีเรื่องดราม่าโน่นนั่นนี่ ทำให้เขาก็กังวลไปด้วยนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมคุณ คุณคิดเยอะจังเลย ดูคุณคิดเยอะคิดมากจัง คิดอะไรเยอะแยะ แต่ก็เลือกที่จะไม่พูดตรงๆกับเขาอะค่ะ เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ จริงๆคุยตรงๆก็ได้นะสำหรับเขาที่เขารู้สึก แต่พอคุยตรงๆแล้วเขารับได้ไหมล่ะ บางคนรับได้ บางคนรับไม่ได้ กลายเป็นเราผิดอีกนะคะ ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา สี่ไม้เท้า Page of Cups ห้าดาบ คุณมีความกังวล คุณมีความกลัวว่าเขาจะจากคุณไป คุณกลัวว่าเขาจะไม่สนใจ คุณกลัวว่าเขาจะไม่รักคุณแล้ว มันเป็นความกลัว มันเป็นภาพที่คุณอาจจะเคยถูกกระทำมาก่อนหน้านี้จากความสัมพันธ์ปัจจุบันหรือความสัมพันธ์ในอดีตก็ตาม คุณให้เกียรติเขามากๆ คุณยกเขาให้เป็นที่หนึ่ง คุณมองว่าเขาเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ที่สุดสำหรับคุณแล้วนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะคีปความสัมพันธ์นี้ คุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงอ่ะ แล้วคุณก็ต้องการความมั่นคงจากเขาหรือความชัดเจนจากเขาด้วยเช่นกันนะคะ ข้อความจากเขานะคะถึงคุณ คือทุกๆอย่างในความสัมพันธ์อ่ะ มัน <coughs> มันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่เสมอนะคะ เขารอสัญญาณบางอย่างจากคุณ ขอแค่คุณพูดในสิ่งที่คุณรู้สึก หรือในสิ่งที่คุณคิดพูดออกมานะคะ เขาก็อยากที่จะรับฟังนะ เพราะทุกวันนี้เขาเองก็ไม่ใช่ไม่วิตกกังวล เขาเองก็กังวลเหมือนกันกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ กับสิ่งที่เขารู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของงานของเขาเองก็ตาม แล้วก็เรื่องราวของคุณด้วยนะคะ โอเค บทสรุปนะ ขอยัดไปเร็วนิดนึงนะคะ เนื่องจากไม่สบายนะ สองไม้เท้านะ สิบไม้เท้านะคะ เก้าดาบ แล้วก็หกเหรียญนะคะ อืม สิ่งที่เราแบกอยู่ สิ่งที่มันอยู่ในใจเก็บแบกไว้ แบกไว้ ไพ่บอกว่าให้เราลองปล่อยวางดูบ้างนะคะ หกเหรียญ การแชร์ความรู้สึก การแชร์ความคิดซึ่งกันและกันนะคะ ให้เขาได้รับรู้ส่วนหนึ่ง ส่วนที่คุณรู้สึกว่ามัน มัน safe zone มันจะไม่ทำลายความสัมพันธ์เกินไป หรือจะไม่ทำให้คุณรู้สึกงี่เง่าเกินไปในสายตาเขา แชร์แค่ส่วนหนึ่งแต่อย่างน้อยให้แชร์ออกไปบ้างนะคะ ความรัก <coughs> นี่ไง heart to heart conversation ไพ่ก็บอกนะคะว่าให้มีการคุยกันอย่างตรงไปตรงมาอย่างซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจทั้งคู่นะคะ โอเค part คนมีคู่ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะ มาดูไพ่ฝั่งคุณนะคะ Emperor นะ King of Wands Judgment นะคะ The Moon แล้วก็ห้าไม้เท้านะ เด่นๆเลยจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ แต่ในที่นี้เมษเด่นที่สุดหรือเป็นชาวต่างชาตินะคะ ในช่วงนี้ในเรื่องของคนคุยอาจจะได้มีการเคลียร์ใจบางอย่างกันนะ เคลียร์ใจสิ่งที่มันติดค้างในใจก่อนหน้านี้ สิ่งที่อยู่ในใจแล้วไม่ได้มีการเคลียร์ ไม่ได้มีการพูดกันสักที ก็จะได้มีการเคลียร์กัน แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าการคุยการเคลียร์กันในครั้งนี้อาจจะนำพาปัญหามานิดหน่อยนะคะ คืออาจจะคุยกันแล้วเนี่ย เคลียร์กันแล้วมันไม่ลงตัวนะคะ อาจจะมีการทะเลาะหรือมีปากเสียง หรือคุณอาจจะรู้สึกดิ่ง กับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ ผิดหวังในคนคนนี้ หรือมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันไม่เป็นไปอย่างใจเราเลยกับการได้เปิดอกคุยกัน มันไม่เป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้ นะคะ <coughs> ส่วนคนคุยนะคะเป็นยังไง Page of Cups Lovers นะคะ ห้า ดาบนะคะ เขาอะเลือกที่จะตัดใครบางคนออกไป นะคะ เลือกที่จะตัดใครบางคนออกไป เพื่อที่จะรัก กับคนคนหนึ่งที่เขาคิดว่าเขาเลือกแล้ว จริงๆเขาเป็นคนที่เลือกได้นะ มีตัวเลือกเยอะนะคะ เป็นคนเลือกเยอะด้วย สเปคเนี่ยค่อนข้างมาตรฐานสูงนิดนึง นะคะ นั่นแหละ แต่ถ้าเขาเลือกแล้วเนี่ย เขาก็ยอมตัดตัวเลือกอื่นๆ เพื่อจะได้ไปต่อกับคนที่เขารู้สึกดีมากๆด้วยคนนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Ace of Swords นะคะ เก้าดาบ เขาดูจะเป็นกังวลกับคุณมากเลยในเรื่องของการพูดคุยกัน ทำไมคุยกันแล้วมันไม่ work เลยอะ ทำไมคุยกันแล้วมันไม่โอเคเลย การแก้ปัญหาตรงนี้ยิ่งคุยกันแล้วยิ่งเจ็บปวด จนทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะดิ้งไปดีกว่า รู้แบบนี้ไม่ ไม่น่าจะมีการเคลียร์กันดีกว่า ต่างคนต่างฟังในเหตุผลของตัวเองหรือยึดถือในความรู้สึกของตัวเอง จุดยืนของตัวเองจะไม่ได้มองว่าอีกคนหนึ่งรู้สึกยังไง ตัวเขาก็เช่นกันนะคะ เขาคงต้องทำอะไรสักอย่างกับความสัมพันธ์นี้ และเขาคิดว่าการนิ่งไปน่าจะดีที่สุดนะคะ แล้วคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะ Wheel of Fortune หกไม้เท้า เขาก็ยังเป็นคนที่คุณสนใจอยู่นะ เป็นคนที่คุณสนใจ แอบส่อง แอบดู แอบเช็คเกี่ยวกับเขาว่ามันมีอะไรนอกเหนือจากที่เราคุยกันหรือเปล่า นอกเหนือจากที่เราเคลียร์กันหรือเปล่า เขาเลยเป็นแบบนั้น เขาแบบว่าเขาหาเรื่องที่จะ ไม่ไปต่อหรือเปล่า เขาหาเรื่องที่จะแบบมีปัญหากับเราหรือเปล่า โน่นนั่นนี่นะคะ ก็หาข้อมูลนิดนึง เพราะเราค่อนข้างที่จะเวลาเมื่อก่อนอะตอนที่คุยกับเขาอะค่ะ หรือใช้เวลากับเขาเนี่ย ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่สบายใจเนาะ มีความรู้สึกสบายใจมันแฮปปี้เป็นตัวของตัวเอง เพราะคุณเจอคนที่ ถูกใจแล้วอะ <coughs> นะคะ คุณเจอคนที่ถูกใจแล้ว แต่แค่ว่าตัวเขานั้น อาจจะด้วยเป็นคนที่เลือกเยอะด้วย แล้วก็มีตัวเลือกเยอะด้วย ดังนั้นการที่เขาจะแคร์ใคร ที่แบบ เริ่มมีคะแนนติดลบแล้วอะ มันก็จะค่อนข้างยากนิดนึง นะคะ บทสรุปนะ โอเค สามถ้วยนะคะ Magician คุณจะต้องพยายามสักหน่อยนะคะ ไม่ใช่แค่การพยายามง้อหรือพยายามเข้าหา แต่พยายามทำตัวเองให้มีความน่าสนใจ ให้มีเสน่ห์น่าดึงดูดนะคะ ละทิ้งความเครียดความกังวลไว้ แล้วเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้โดยการโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น ทำให้ตัวเองดูน่าสนใจและมีเสน่ห์มากขึ้น และจะดึงดูดใจเขาได้นะคะ ไพ่ความรักว่าไง Let your friend help you นะคะ อาจจะมีเพื่อนช่วย support ที่อีกทีนึงนะ เพราะจริงๆแล้วระหว่างคุณกับเขามี chemistry ที่เข้ากันมากๆเลยนะคะ ความมีความดึงดูด มีเคมีที่เข้ากันเวลาคุยแล้วคุณถึงรู้สึกแบบสบายใจมากๆ ฝั่งตัวเขาเองก็สบายใจเหมือนกัน แต่เวลาที่มีปัญหา แล้วมีการพูดคุยหรือเคลียร์ใจตรงนั้นอ่ะ มันเป็น มันเป็นปัญหาหนึ่งที่คุณกับเขาต้องเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับ กันไปอีกทีนะคะ โอเค คลิปของสิงห์ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ